สวัสดีครับ หางนกยูงชุดใหม่มาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ มีมีหางสีดำเลยครับ หางดำนะครับ ลายโมเสสมีเหมือนเดิมนะครับ ลายโมเสส นี่ครับ สีทองก็มีครับ นี่ครับ super black เลยครับ ตัวสีดำปีเลยนะ นี่ครับ สีดำนะครับ นี่ครับ สีทองนะครับ สีทอง นี่ลายโมเสสนะครับ Red Dragon นะครับ นี่ Red Dragon สวยๆเลยครับ นี่ หลายๆ สายพันธุ์นะครับ รวมกันนะครับ ตัวผู้นะ อันนี้ตัวผู้ล้วนๆนะครับ ตัวผู้ล้วนๆเลย นี่ครับ blue tail นะครับ หางสีฟ้าก็มีนะครับ นี่ครับ หางนกยูงนะครับมาใหม่นะครับ สวยๆครับ เอามาฝากกันนะครับทุกอาทิตย์นะครับ